สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถตัวคุ้มนะครับผมราคาต้องบอกเลยว่าเบามากๆนะครับผมหลาย ๆ ท่านนี่ก็สามารถที่จะครอบครองเป็นเจ้าของได้นะฮะและที่สำคัญเนี่ย ประสิทธิภาพการขับขี่การใช้งานการดูแลรักษาอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันดีมากนะครับผมคือไม่ต้องมาจู้จี้จุกจิกนะฮะใช้งานทั่วไปดูแลทั่วไปนะครับผมแล้วก็ราคาค่อนข้างต่ำด้วย วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับผมคันนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 1.8 รหัสรุ่นก็คือ S Sport นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการตกแต่งที่ดูสปอร์ตนะครับผมอย่าง ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างที่มีการ ปรับเซตให้มีความ firm มากกว่ารุ่นที่เป็นรุ่นปกตินะครับผมก็คือจะได้เป็นในส่วนของช่วงล่างของ S Sport นะครับการขับขี่ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความกระฉับกระเฉงแล้วก็ firm มากกว่านะครับผม และคันนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วนะครับผมคือ Corolla Altis เนี่ยในยุคนี้นะฮะช่วงปีประมาณ 2014 นะครับผมตอนนี้ราคาน่าสนใจนะผมอย่างคันนี้เนี่ยคันสีน้ำตาลนะผมเป็นสีที่ค่อนข้างหายากด้วยนะครับเป็นรถปี 2014 เนาะจดทะเบียน 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับผมและราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมคือราคานี้เนี่ยคุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะดาวน์ 0% แล้วก็จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะครับผมซึ่งมันไม่ได้หนักมากนะครับผมแล้วก็ได้รถเก๋งขนาด C segment นะครับผมซึ่งมีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับผมนั่งสบายขับขี่ทางไกลก็ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับผมวันนี้เรามาแนะนำคันนี้กันนะครับและถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็เบอร์ขึ้นด้านล่างเนาะก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมและเราไปดูสภาพดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับตามเลยครับ เรามาดูสภาพโดยรวมของ Corolla Altis 1.8 S Sport คันนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยยังไม่ใช่ minor change นะครับผมหน้าตาของเขาก็อาจจะดูไม่ได้แบบทันสมัยอะไรมากนะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็ยังดูดีอยู่นะครับผมเป็นรถปี 2014 เลขไมล์160,000นะฮะก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะมากนะครับผมและเป็น S Sport เนี่ยจุดเด่นอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของช่วงล่างและการตกแต่งพิเศษนะครับมันจะมีความที่แบบดูหล่อดูเท่มาตั้งแต่กำเนิดนะครับผมลายล้อแม็กแรงต่างก็คือไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะที่เขาให้มาก็คือดูดีอยู่แล้วนะครับผมเป็นขนาด 17 นิ้วปัดเงาด้วยนะครับ คันนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนนะผมได้มีการเก็บในส่วนของริ้วรอยของสีนะครับก็มีการเก็บให้แล้วนะครับผมก็จะมีร่องรอยของการ เคลียร์ในส่วนของริ้วรอยอะไรนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของว่ามันจะมีรอยบุบไหมรอยลักยิ้มไหมรอยขีดข่วนตอนรับรถหรือเปล่านะครับผมคุณไม่ต้องกังวลคันนี้เราทำให้แล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับภายนอกหน้าตานี่ดูนะครับกระจงกระจังอะไรต่างๆไม่มีแตกไม่มีหักโครเมียมนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม โครเมียมกระจังนี่ลากมาถึงไฟหน้านะครับผม ก็ยังสวยอยู่นะไม่มีคราบด่างคราบสนิมนะฮะไฟหน้าก็ยังเป็นโคมใสๆนะไม่มีน้ำเข้าไม่มีเหลืองนะครับผมเป็น โคมโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนี่ก็ดูเท่ดูทันสมัยนะผมก็ไปอัปเกรดหลอดได้นะฮะโคมโปรเจคเตอร์นี่ก็จะมีข้อดีเนาะก็สามารถอัปเกรดเองได้จะเป็นซีนอนจะเป็น LED อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมในส่วนของด้านล่างเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะในรุ่น 1.8 S Sport นะ ไฟตัดหมอกจะไม่มีแต่ว่าคุณจะได้ในส่วนของสเกิร์ตหน้าที่เป็นแบบแยกซ้ายขวานี่ชิ้นนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของสเกิร์ตตรงนี้มานะผมและของศูนย์เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับไอยางนะครับผมขอบยางเนี่ยมันจะไม่ได้ลากยาวติดกันนะ ของศูนย์เนี่ยมันจะเป็น2ชิ้นก็คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะไอ้ส่วนของยางกันขอบนะอันนี้คือของศูนย์แท้นะแต่ถ้าเป็นของที่แบบไปเห็นว่าตกแต่งมาเองอะไรเงี้ยยางเนี้ยมันจะลากยาวติดกันไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือบางทีของศูนย์ก็อาจจะมีการไปทำทรงทำสีอะไรมานะครับผมเขาก็อาจจะต้องเปลี่ยนขอบชิ้นยางตรงนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูนะ นี่นะนี่คือด้านหน้านะผมสีเก็บมาแล้วนะเราเก็บรายละเอียดนะแต่ว่า ชนหนักเนี่ยไม่มีนะครับผมล้อ นี่นะ ล้อเนี่ยถ้าเป็นรุ่น S Sport นะครับก็จะได้เป็นลายนี้เลยนะครับผมขนาด 17 นิ้วนะครับก็คือลายมันจะดูสวยดูซิ่งนะครับผมแล้วเป็นล้อไซส์ที่แบบ หายางง่ายนะครับผมราคาเนี่ยนะมันก็จะเทียบเท่ากับขนาด 16 นะฮะ ขอบ 17 เนี่ยเป็นยางที่แปลกนะครับผมยางไซส์ใหญ่กว่านะแต่ว่าราคาเนี่ยนะราคาย่อมเยาวมากนะครับผมก็หาง่ายนะครับผมตามร้านทั่วไปหาไม่ยากหรือว่าจะไปหาลายแม็กแต่งอย่างอื่นนะครับผมอยากจะเป็นล้อแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็หาง่ายอีกนะในส่วนของขอบ 17 นะครับผมมันจะไม่เหมือนขอบ 16 เนาะที่หาค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการพ่นชุดอะไรมาจากเจ้าของเดิมนะ เนี่ยกันสนิมอะไรนะครับผมนี่นะแล้วก็โช้คอย่างที่บอกจะมีการปรับในส่วนของค่าที่มันทำให้การยึดเกาะถนนการขับขี่อะไรมัน firm ขึ้นนะครับผมแล้วด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างนะครับติดมาจากโรงงานเลยนะนี่แล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับมือจับไม่มีระบบ keyless นะในรุ่น 1.8 S Sport นะครับไม่มีนะครับผมด้านท้ายนี่นะด้านท้ายก็จะได้การตกแต่งนะครับผม2ชิ้นนั่นก็คือสปอยเลอร์ด้านบนนะครับพร้อมไฟเบรก LED ดวงที่3นะครับนี่ก็จะมีชิ้นนี้นะฮะเป็นสปอยเลอร์ ตรงรุ่นจากโรงงานเนาะ แล้วก็ที่กันชนด้านท้ายก็จะมีสเกิร์ตด้านล่างนะครับผมสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็น diffuser นิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกกัดลายนะผมเป็นลาย Kevlar เนี่ยถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ เห็นไหมเป็นลาย Kevlar นะแต่มันเป็นพลาสติกนะครับมันไม่ใช่ Kevlar แท้นะครับผมก็คือเป็นพลาสติกทำลวดลายขึ้นมาเนาะก็มันก็จะดูมีความแบบซิ่งๆหน่อย นะดูมีความซิ่งดูมีความสปอร์ตหน่อยนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านท้ายก็จะมีคำว่า S Sport นะครับแล้วก็คำว่า 1.8S นะครับไฟท้ายเป็น LED นะผมแต่ว่าเป็น LED แบบเป็นเม็ดเรียงกันแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นชัดเลย มันจะเป็นเม็ด LED ยังไม่ใช่เป็นแบบ light bar อะไรพวกนี้นะ นี่นะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะก็เป็นรถที่ดูสวยนะทรงสวดทรงอะไรเขาก็ดูเท่ดีนะครับผมนั่งสบายขับสบายดูแลไม่ยากนะฮะ สำหรับ Altis นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปเร็วๆหน่อยนะเพราะว่าฝนตกนะครับผม นี่ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวภายในค่อยพาไปชมทีหลังนะครับเอาภายนอกให้เสร็จ เปิดฝากระโปรงปึ๊บนี่นะครับก็จะเจอเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะครับเป็นเทคโนโลยี อันใหม่ Dual Overhead Camshaft นะครับผมหรือว่าเรียกว่า Dual VVTi เนาะมันก็จะทำให้การขับขี่แรงต่างเนี่ย มันดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นอัตราการเร่งนะครับผมแรงอัดต่างๆก็จะดีขึ้นกว่าตัวที่เป็นตัวเก่านะครับ ก็ดีขึ้นหลายๆด้านนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับระบบเกียร์ CVTi นะครับ7 speed นะครับผมการขับขี่ก็บอกเลยว่าหายห่วงนะครับผมขับใกล้ขับไกลอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็มี Paddle Shift ในรุ่น S Sport คุณจะได้ Paddle Shift นะครับก็สามารถที่จะชิฟเกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยนะครับผมนะและคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยนะครับคือรถเนี่ยนะมันมีการเก็บสีเก็บในส่วนของริ้วรอยมานะครับผมเราไม่เรียกว่ามันเป็นการชนหนักนะครับแต่ว่าเราเรียกว่าลบริ้วรอยดีกว่านะผมตัวเชสซีเนี่ย เป็นเชสซีเดิมนะครับ คานหน้าต่างๆคานรับหน้าหม้อน้ำเนี่ยไอ้คานเนี้ยมันจะตรงดิ่งเลยเห็นไหมมันไม่มีรอยเคาะรอยดึงรอยดัดนะ เนี่ยคานเดิมนะครับ เนี่ยคานเดิมทุกอย่างนะครับผมคือโซนด้านหน้านะครับ สภาพสวย นะครับผมไม่มีชนแน่นอนนะครับผมฝากระโปรงสติกเกอร์ ก็อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับผม นี่นะ เห็นไหมซีลฝาต่างๆนะครับผมตัว อาร์คเนี่ยฮะ ตัวอาร์ค เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับก็คือสวยนะทีนี้เราไปดูด้านหลัง เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงท้าย นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยไม่มีตัวกรไฟฟ้าด้านหลังนะคือเวลาจะเปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็คือต้องสั่งงานจาก ตัวสลักที่อยู่ด้านในนะครับหรือว่าที่รีโมทคอนโทรลนะฮะเพราะว่ารีโมทของเขาเนี่ยเป็นรีโมทแบบมีดพับนะครับผมทรงก็จะประมาณนี้ นี่นะผมก็จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับผมกดค้างไปแล้วกรเนี่ยมันจะปลดล็อกแล้วก็ลองเอามือดึงขึ้นไปนะครับผมจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ พื้นที่การวางของนี่นะครับ ก็มีให้แบบเยอะกว้างนะครับขนของได้ดีนะครับผมแต่ว่าข้อด้อยอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยอย่างเจ้าของเดิมเนี่ยนะเขาใช้งานมาแล้วเขาไม่ได้มีถาด ไอ้ถาดที่เป็นถาดพลาสติกกันความชื้นกันน้ำอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้นะครับผมแล้ววางของที่มีความชื้นความเปียกหรือว่าเราซื้อน้ำ หรือว่าเราซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเซเว่นอ่ะน้ำแพ็คอ่ะ นะฮะแล้วเราเอาออกมาวางไว้ในรถเนี่ยมันเป็นไอน้ำเว้ยทีนี้พอมันสะสมทุกวันทุกวันทุกวันหรือว่าเราซื้อของสดที่ตลาดอย่างเงี้ยไอน้ำต่างๆนะครับมันก็ซึมลงไปที่แผ่นเนี้ย ซึ่งแผ่นเนี้ยมันเป็นไม้ นะมันเป็นไม้นะครับผมพอมันโดนความชื้นแน่นอนว่าไม้มันไม่ถูกกับความชื้นมันก็พองพองแล้วมันไงมันงอนะครับผม มันก็จะเลยจะกลายเป็นแบบเป็นแอ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี่คุณจะได้ล้อนะครับเป็นล้ออะไหล่แบบ full size นะครับผมก็มีเครื่องมือแม่แรงยกรถต่างๆให้มาครบหมดนะครับผม หลุมอะไหล่นะครับหลุมยางอะไหล่เนี่ยเดิมไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผมคือสภาพเนี่ยมันสวยมากนะครับผมแต่ว่ามันจะมีตำหนินิดหน่อยก็คือคันนี้เนี่ยร่องรางน้ำนะครับมันจะ มีการพ่นสีมานะครับผม ก็คือเอาง่ายๆก็คือเขามีการเก็บสีมาอาจจะมีการแตะนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ชนแบบตุ้มเข้าไปนะครับผมก็คือไม่ได้ชนหนักแต่ว่ามีการแบบรอยบุบรอยเบียดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ทำสีมานะครับผมอันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะครับผมเพราะว่ามันต้องดูพิจารณาหลายๆอย่างไม่ใช่ดูแค่ร่องรางน้ำแล้วบอกว่ารถชนมาแล้วต้องดูหลุมยางอะไหล่ดูแก้มนะครับไอ้แก้มตรงนี้เนี่ย ดึงให้ดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็เดิมนะมันเดิมไงแต่ว่าเขามีการพ่นสีมานะครับผมฝากระโปรงเนี่ยมันก็ไม่เคยถอดนะครับฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดซีลฝาก็เดิมนะครับผมอะไรประมาณนี้มันต้องดูหลายๆอย่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ เราไปดูภายในกันนี่ ด้านในนะครับผมก็เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังที่มีการซ่อมบำรุงมาเดี๋ยวผมเข้าไปได้นั่งด้านในเลยดีกว่านะฝนตกแล้วนะครับ ระหว่างถ่ายนี่นะฝนตกนะคุณเห็นเม็ดฝนไหม ขอสตาร์ทรถก่อน นี่ นะครับผม เวลาเรานั่งขับนะครับผมมันก็จะได้ feel ประมาณนี้ นะ นี่ได้ feel ประมาณนี้ก็คือทิศทางต่างๆนะครับผมก็มองกระจกมองหลังเงี้ยนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยคือ ทัศนวิสัยมันดีนะครับผมทัศนวิสัยดีแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนตัวไม่สูงเท่าผมนะเราปรับเบาะในตำแหน่งนี้ประมาณนี้นะครับเวลาเรามองถนนเนี่ย เราก็จะเห็นมุมกว้างนะครับผมมุมกว้างประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากอะไรนะผมและในส่วนของออปชันที่ให้มาเนี่ยนะก็เป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับก็จะมีเครื่องเล่น CD นะครับผมแต่ว่าคุณก็สามารถหาเปลี่ยนได้ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการออปชันที่ดีกว่านี้ ได้จอ Android นะผมขนาด10 นิ้วนะขนาด 10 นิ้วก็สามารถเอาไปซื้อมาเปลี่ยนนะผมมันก็จะมีกรอบ ของตัวฟอนต์10 นิ้วให้นะครับก็เปลี่ยนได้นะครับผมสมัยนี้หาง่ายมากนะครับผมหรือว่าถ้าไม่ต้องการ 10 นิ้วแล้วต้องการแบบว่าเป็นรุ่นแบบ Esport Option นะแค่จอ 7 นิ้วก็พอก็สามารถหาซื้อมาใส่ได้เลยนะครับมันไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวนี้มันทันสมัยสั่งซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มาส่งแค่ 2-3 วันแล้วก็มาใส่เองเพราะว่าเขาแถมปลั๊ก ให้ด้วยนะครับผมเป็นตัวปลั๊กแปลงนะเสียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับผมในราคางบ 6,000 ถึง 10,000 กว่าบาทนะครับผมมันก็แล้วแต่งบแล้วแต่สเปคของเครื่องเล่นนั้นๆด้วยนะครับผมนะแล้วในภายในเนี่ยของ Altis นะครับก็จะได้ในส่วนของบุหุ้มหนังมานะครับผมบุนวมนะไม่ใช่หุ้มหนังหรอก มันเป็นนวมนะผมอย่างคอนโซลหน้าตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นนวมนะครับเป็นนวมนะ มันไม่ใช่พลาสติกนะครับผมคือเขาก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับผมคุณอย่ามองว่า Altis เนี่ยมันเป็น รถรุ่นที่ วิ่งทั่วไปเป็นเขียวเหลืองเป็นฟ้าเป็นส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือเขาก็ใส่ใจในเรื่องวัสดุพอสมควรนะครับอย่างคอนโซลหน้าก็เป็นนวมบุนุ่ม นะครับ ตกแต่ง Kevlar อะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหม Kevlar นะครับผมนะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นนวมนะไม่ใช่พลาสติกตรงนี้ก็เป็นนวมนะครับผมแผงประตูก็เป็นนวมนะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกเนาะแต่ว่าไอ้ตรงชิ้นด้านบนแล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับเป็นนวมนะครับผมก็ ให้มาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วเบาะเป็นเบาะปรับมือนะ เป็นเบาะปรับมือนะครับทั้ง2ตัวทั้งคนขับทั้งคนนั่งด้านข้างนะครับผม ก็ใช้งานไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะในเรื่องของฟังก์ชันแต่ก็โอเคที่แบบสามารถปรับสูงต่ำได้ตามสรีระของแต่ละท่านนะครับผม แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นระบบออโต้นะแต่ว่าไม่ได้แยกอุณหภูมินะ เป็น sync กันนะครับผมเป็น single zone อุณหภูมิ sync กันแรงลม sync กันนะครับผมแต่ก็ให้ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลมานะครับผมก็ดูทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะโอเคนะในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์CVT แล้วก็มีส่วนของการปรับอัตราการทดได้7จังหวะนะครับก็จะมีในส่วนของ Manual Mode นะครับผมนี่ Manual Mode นะครับขับแบบเกียร์ธรรมดาได้นะ ก็ให้มานะครับผมรวมถึงเกียร์เป็น manual แล้วมี Paddle Shift ในรุ่น S Sport เนี่ยจะได้ Paddle Shift ก็คือเวลาเราขับนะครับผมบางท่านเนี่ยนะPaddle Shift เนี่ยมีประโยชน์กับเขามากก็คือเขาขับแบบ ขึ้นภูเขาลงภูเขาบ่อยๆนะครับลงทางชันบ่อยๆเงี้ยไอ้ Paddle Shift เนี่ยนะมันจะช่วยทำให้ระบบเบรกไม่ทำงานหนักกล่าวคือ ใช้ระบบ Engine Brake แทนการใช้เบรก มันก็จะทำให้ระบบเบรกเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะยาวขึ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคมาก และคันนี้วิ่งมา 168,000 กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะผมมีปุ่มกดตรงนี้นะฮะเป็นระบบพับไฟฟ้า ไฟหน้าไม่มีระบบออโต้นะ เป็นไฟหน้าธรรมดานะผมลองบิดปรับเองแล้วก็ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็เป็นแบบหน่วงเวลานะ ไม่มีเซ็นเซอร์ตัวจับนะครับผมมาเวลาเรานั่งเนี่ยนะพื้นที่ถ้าคุณตัวสูงเท่าผมเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยผมปรับ เบาะต่ำลงมา เนี่ยปรับปึ๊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 บ ประมาณนี้ นะครับ นี่นะเนี่ยคือท่านั่งที่ผมรู้สึกว่านั่งสบายนะครับ ก็จะประมาณนี้ศีรษะไม่ติดนะครับผมศีรษะไม่ติดแล้วก็เข่าเนี่ยนะมันอาจจะ นี่ถ่ายดูนะครับเข่าเนี่ยมันจะชนกับคอนโซลตรงนี้นะครับผมถ้าเรานั่งห่างๆกันนะครับผมก็มีที่พักเท้าให้นะครับทางซ้ายคือรถบางรุ่นนะครับผมบอกก่อนรถบางรุ่นที่พักเท้าเขาไม่มีนะ คุณเวลาคุณไปดูรถเนี่ยคุณดูดีๆนะครับผมอย่างเซียนต้าผมมีที่พักเท้าแต่แม่งเล็กนิดเดียวมันวางไม่ได้ ก็เทียบเท่ากับว่าไม่มีนะแล้วก็รถไฟฟ้านะครับผมจำไม่ได้แล้วรุ่นอะไรน่าจะเป็นEP หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ EP พัดอะ ไม่มีที่พักเท้าเว้ยทางซ้ายอะ โคตรแปลกเลยแล้วเวลามันไม่มีเนี่ยมันเป็นยังไงคือมันก็นั่งแล้วมันก็รู้สึกไม่สบายนะครับผมอย่างเซนต้าผมเนี่ยผมก็ไม่ชอบตรงเนี้ยไอ้ที่พักเท้ามันไม่มีนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังนะฮะมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะผมที่ มันควรจะมีแต่มันไม่มีนะแต่คันนี้มีนะที่พักเท้าอันใหญ่ด้วยวางได้เต็มเท้านะครับผมแล้วเวลาขับเนี่ยนะมันก็ทำให้เราไม่เมื่อยขานะครับผมก็ถือว่าโอเคมากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังนะครับเบาะหน้าสภาพดีแล้วเพราะว่าเขามีการซ่อมมาเนาะเราไปดูเบาะหลังกันต่อ ตอนนี้ฝนตกนะ นี่นะครับ เบาะด้านหลัง ก็กว้างนะครับผมนั่งสบายไม่ต้องกลัวเข่าติดนะฮะ ศีรษะไม่ต้องกลัวนะผมถ้าคุณสรีระทั่วไปนะครับผมแล้วก็ไม่มีช่องแอร์หลัง นะครับในโมเดลนี้ยังไม่มีแอร์หลังนะ นี่ ไม่มีนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังไม่มีที่พักแขนกลางนะครับหัวหมอนปรับได้3หัวนะครับก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ให้มา เนาะสภาพเบาะถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ นะครับโดยรวม ในราคา 179,000 บาทนะครับกับรถเก๋งขนาด C segment รถปี 2014 นะครับผมรถอายุก็ 10 เกือบ 10 ปีและ 9 ปีนะครับผมคือรถอายุประมาณ 9 ปีเนี่ยสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเค แล้วก็เป็นรถที่ผ่อนไม่หนักนะฮะเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น และที่สำคัญเนี่ยการดูแลรักษาคุณใช้ในระยะยาวเนี่ยใช้ไปสัก 5 ปี 6 ปี หรือว่าผ่อนจนจบ หรือว่าจะใช้ต่อเกินกว่านั้น มันก็ยังใช้งานได้ เพราะว่า Corolla Altis เนี่ยพี่ๆที่เขาขับเป็นรถสาธารณะเนี่ยเขาได้ทดสอบมาแล้วว่ามันทนจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอะไหล่การซ่อมบำรุงเนี่ยนะก็มีให้คุณแบบเลือกหากันแบบเยอะแยะเลย จะเป็นอะไหล่แท้จากศูนย์ก็ได้นะครับถ้าคุณงบประมาณพอนะฮะแต่มันก็จริงๆมันก็ไม่แพงหรอกนะ ใช้ของแท้จะดีกว่า เพราะว่าอายุการใช้งานมันก็จะยืดยาวกว่านะครับผมเปลี่ยนครั้งหนึ่งมันจบเลยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณแบบงบประมาณจำกัดจริงๆอะไหล่เทียบก็มีอะไหล่มือสองก็เยอะนะฮะคือมันเป็นรถที่แบบไม่จุกจิกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อครั้งเนี่ยนะมันไม่กี่ตังค์นะฮะมันแค่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ถ้าเปลี่ยนเองเนี่ยถูกกว่าอีก <laughs> เปลี่ยนเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าคุณใช้น้ำมันกลึ่งสังเคราะห์100เนี่ยนะก็ประมาณพันต้นๆเท่านั้นนะครับผมรวมไอตัวกรองน้ำมันเครื่องด้วยมันก็ไม่แพงไงนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Corolla Altis นะฝากไว้1คันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมกอม54วัดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมตอนนี้ฝนตกแล้วผมต้องหลบฝนแล้วนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ